กราบสวัสดีคุณครูที่สุดหล่อและเพื่อนเพื่อนที่น่ารักของผมนะครับผมนะฮะสวัสดีครับผมนายกฤษณัส วิหคทองครับผมหรือว่าชื่อเล่นชื่อทีมนะครับผมนะฮะวันนี้ผมจะมาพูดถึง Saxophone นั่นเองนะครับผมทำไมผมถึงจะมาพูดเรื่อง Saxophone ผมขออนุญาตย้อนความไปประมาณ 6-7 ปีที่แล้วนะครับคือ ช่วง 6-7 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงที่ผมได้เข้าโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งหนึ่งนะครับ ก็คือว่าที่ผมเข้าไปเนี่ยผมจะไปสมัครวงโยธวาทิตนั่นเองนะครับตอนแรกที่ผมไปสมัครเนี่ย ผมจะไปเลือกเครื่อง ทำเป็ดนะครับ แต่ว่าพอผม เข้าไปเนี่ยโอ้มีคนสมัครทำเป็ดเยอะมากประมาณ 8-10 คนนะจึงทำให้ผม ไม่สามารถที่จะเล่นทำเป็ดได้นะครับตอนนั้นผมเลยต้อง ไปเล่น Saxophone นะเพราะว่า Saxophone มีรุ่นพี่มาถามว่าอยากเล่นไหมไม่มีคนเลยเล่นเลยผมก็เลยแบบ เอ้ยไหนมันว่างแล้วเราก็แบบ ไม่อยากไปแย่งเขาผมเลยไปเลือก Saxophone ครับเพราะผมเล่นปุ๊บประมาณเดือนหนึ่งผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันเป็นเครื่องดนตรีที่แบบน่าหลงใหลเหมือนกันนะเป็นเครื่องที่แบบเล่นแล้วดูสนุกอ่ะปุ่มอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยแบบเราไม่รู้แบบอุ้ยปุ่มเยอะจังอะไรเงี้ยแบบโหเป็นเครื่องที่แบบ น่าสนุกมากพอผม เล่นไปครับโหว่า ใช่เลย ผมไม่ได้เลือกแซกแต่แซกเนี่ยมันเลือกผม ในใจผมคิดอย่างนั้นมาตลอดเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ว่าจุดเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆของการที่ผมได้รู้จักกับ Saxophone นะครับอ่ะคราวนี้เรามา รู้เกี่ยวกับ Saxophone หน่อยกันครับ Saxophone นะครับเป็นเครื่องดนตรีนะครับในตระกูลเครื่องลมไม้นะครับใช้ลิ้นเดี่ยวนะครับเหมือนกับคลาริเน็ตนะครับผมจะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับระหว่างลิ้นนะฮะ ขวามือผมนะฮะอันนี้คือลิ้นของคลาริเน็ตนะครับ แล้วทางซ้ายนะฮะอันนี้คือลิ้นของ Saxophone ครับอันนี้เป็นลิ้นของอัลโต้แซกนะครับ และอันนี้คือคลาริเน็ตนะครับผมจะเปรียบให้ดูครับนี่ครับประมาณนี้ฮะ ขนาดต่างกันขนาดระดับหนึ่งเลยนะครับ ต่างกันมากเลยนะฮะ อันนี้จะเล็กไปเลยนะครับแล้วก็อันนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับนี่ฮะ แบบโหแตกต่างกันมากนะครับ นี่ครับก็ นะครับก็ใช้ลิ้นเดี่ยวนะครับเหมือนกับคลาริเน็ตนะครับ ซึ่งนะฮะตัวเครื่องจะทำด้วยโลหะครับทองเหลืองหรือว่ามีชื่อภาษาอังกฤษนะครับอีกอย่างว่า brass clarinet นั่นเองครับหรือคลาริเน็ตทองเหลืองนะครับในตอนนั้นนะฮะซึ่งมีความนิยมมากในสมัยก่อนนะครับจะจัดอยู่ในดนตรีประเภทของคลาสสิกและแจ๊สนะครับเป็นเวลานานพอสมควรนะครับเรารู้จักกับ Saxophone แล้วคราวนี้เรามารู้ถึงจุดเริ่มต้นเลยดีกว่าจุดเริ่มต้นนะครับของ Saxophone นะครับมาจากAdolph Sax นะครับหรือว่าเขามีชื่อว่า อองตวนโชเซฟชักนะครับถ้าอัพเสียงถ้าผิดขออภัยนะครับผมเขาเกิดที่เมืองดีนองนะครับในประเทศเบลเยียมนะครับเมื่อวันที่6พฤศจิกายนนะครับคศ1814นะครับคุณพ่อของเขานะครับเป็นนักดนตรีฟลุตและคลาริเนตนะครับและรวมถึงกิจการที่บ้านเขานะครับยังเป็นโรงงานผลิตเครื่องดนตรีครับโอ้โหเป็นแบบสุดยอดมากครับสามารถผลิตมีเป็นพ่อที่เล่นดนตรีแล้วก็ผลิตเครื่องดนตรีได้ผมตัวเก่งมากเลยนะครับแล้วก็ตัวเขาเองนะครับได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้ เรื่องการเล่นดนตรีและการประดิษฐ์เครื่องดนตรีนะครับที่มาจากพ่อของเขาตั้งแต่ยังตัวเล็กๆเลยนะครับผมรวมถึงการสนับสนุนจากครอบครัวเป็นอย่างดีครับด้วยการส่งไปเรียนที่สถาบันดนตรีแห่งกรุงบรัสเซลส์นะครับ พอไปเรียนนะครับเขาได้เรียนกับฟลุตแล้วก็คลาริเนตนะครับ ในปีคศ1830ครับผมอดอล์ฟแซกได้เริ่มผลิตเครื่องดนตรีของเขาเป็นครั้งแรกนะครับโดยมี ฟลุตและคลาริเนตนะครับซึ่งทำด้วยงาช้างแสดงในงานนิทรรศการเครื่องดนตรีที่กรุงบรัสเซลส์ในปีคศ1838จนเขาได้ลิขสิทธิ์ประดิษฐ์เบสคลาริเนตขึ้นมาครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยฮะ ผมนี่ขนลุกเลยนะฮะถ้าเปล่าว่าปวดขี้ล้อเล่นครับผมในระหว่างปีครับคศ1840ถึงคศ1841นะครับเขาได้ประดิษฐ์แซกโซโฟนและได้นำออกในแสดงงานนิทรรศการเครื่องดนตรีที่กรุงบรัสเซลส์ในปีคศ1841นะครับแต่คณะกรรมการของเขา ไม่สามารถมอบรางวัลได้นะครับโดยมีข้ออ้างนะครับในงานบอกว่าอายุน้อยเกินไป จนไม่สามารถ ให้รางวัลได้ครับ จนเขา ได้ย้ายไปตั้งร้านประดิษฐ์และซ่อมเครื่องดนตรีนะครับที่กรุงปารีสนะครับในปีคศ1842นะฮะ ร้านของเขาได้รับความนิยมมากที่สุดในยุโรปนะครับโหถ้าใช้คำว่าในประเทศเนี่ยมันน้อยไปถ้าในยุโรปนี่คือทวีปของยุโรปนะครับโอ้โห ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเครื่องลมไม้นะครับและเครื่องทองเหลืองในสมัยนั้นนะครับ โหแบบ สุดยอดนะครับสามารถทำให้เป็นลายที่แบบสุดยอดได้ในยุโรปครับผม เอาละครับจนมาถึงคศ1894นะครับ โหเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากนะครับเขาได้เสียชีวิตนะครับในปีคศ1894ครับวันที่4กุมภานะครับที่กรุงปารีสเลยนะครับตาที่ลาเขาเลยครับ อายุ60ปีครับผมนะฮะ ผมรู้สึกว่าแบบอายุ60ปีนี่มันน้อยมากเลยนะ น่าอยู่อีกสักหน่อยครับโหเสียดายมากเลยครับอ่ะ นะครับผมจนกระทั่งครับเริ่มเข้าต้นคริสตศตวรรษที่20นะครับบริษัทเฮนรี่เซลเมอร์แห่งปารีสได้ซื้อร้านของอดอล์ฟแซกนะครับต่อของเขามาดำเนินการแทนนะครับโหและซื้อมาเขาเอามาทำอะไรครับก็นะฮะเขาซื้อมาครับเพื่อที่จะผลิตแซกโซโฟนครับยี่ห้อแรกของโลกนะครับคือยี่ห้อเซลเมอร์นะครับในปีคศ1920นะครับ โห ครับก็คือชนิดของแซกโซโฟนตระกูลแซกโซโฟนครับเป็นตระกูลที่ใช้คำว่าใหญ่มากเช่นเดียวกับคลาริเนตแซกโซโฟนนะครับมีขนาดมากมายนะครับก็จะมีทั้งหมด6-7 ขนาดเลยนะครับผมแต่ว่ามีความนิยมในการใช้นะครับจะมีอยู่แค่4ชนิดแค่นั้นเองนะครับซึ่ง หลากหลายชนิดของแซกโซโฟนเนี่ย ได้กล่าวเกี่ยวกับชนิดของแซกโซโฟนไว้ว่าแซกโซโฟนในปัจจุบันนะครับประกอบด้วยแซกโซโฟนนะฮะ มี4อย่างนะครับคือ1ครับคือโซฟราโนนะครับอ่านรูปภาพไปอย่างนี้ครับ แล้วก็อัลโต้ครับ และเทเนอร์ครับ และสุดท้ายครับผมคือบาริโทนครับผม ครับในบรรดา4ชนิดที่ผมได้กล่าวมาครับเป็น แซกโซโฟนที่ เป็นความถี่ของเสียงเนี่ยสูงนะครับที่ผมถ้าไล่เสียงครับคือสูงที่สุดครับคือโซฟราโนนะครับไล่ลงมาคืออัลโต้เทเนอร์แล้วก็บาริโทนนะครับ นะครับเราจะมารู้จักกับแซกโซโฟนทั้งหมดกันเลยนะครับผม อันแรกนะครับคือโซฟราโนแซกครับเป็นแซกโซโฟนที่มีขนาดเล็กน้ำหนักเบามีความถี่ยังไม่สูงที่สุดนะครับมีขนาดเล็กน้ำหนักเบาจึงสามารถถือไว้ในมือได้ง่ายไม่จำเป็นต้องใช้สายสะพายของแซกโซโฟนครับ แต่ว่าที่เห็นใช้คือเพราะว่าบางทีเขาว่าไม่อยากถือครับผมนะฮะ โดย โซฟราโนแซกนะครับจะไม่เหมาะสำหรับ ผู้ที่ต้องการหัดเล่นแซกโซโฟนใหม่ๆนะครับคือมันมีการคุมเสียงที่ยากมากๆครับผมแล้วก็ เป็นเครื่อง ที่ใช้แทนไวโอลินในช่วง position ที่1นะครับในวงประเภทเครื่องเป่าระดับเสียง B flat เลยนะครับ เท่ากับเครื่องดนตรี คลาริเนตเลยนะครับและทรัมเป็ตในปัจจุบันแซกโซโฟนโซปราโนนะครับจะมีรูปร่างให้เลือก2แบบนะครับก็คือจะมีโซปราโนแซกโซโฟนแล้วก็จะมีโซปราโน curve นะครับ นะฮะก็จะมีขนาดที่เป็นโซปราโน curve จะมีขนาดที่เป็นแบบอัลโต้นะครับแต่ว่าจะเล็กลงมาครับ ต่อมาครับผมก็คืออัลโต้แซกโซโฟนนะครับนี่ครับรูปร่างไปอย่างนี้นะฮะเป็นแซกโซโฟนที่ค่อนข้างเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นแซกโซโฟนที่เป่าง่ายและ เป็น มีน้ำหนักที่มากกว่าแซกโซโฟน โซฟราโนในระดับหนึ่งเลยนะครับผมแต่ว่าเป็นเครื่องดนตรีที่แบบเล่นได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวนะครับคลาสสิกป๊อปแจ๊สนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับจนมาถึงช่วงนึงครับผมได้เริ่มมีการไปเล่นดนตรีแบบแตรวงนะครับ คอนเสิร์ตนะครับ หรือว่า marching หรือว่าวง band นะ นั่นเองก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ใช้แทนไวโอลินวิโอลาในประเภทเครื่องเป่านะครับแซกโซโฟนอัลโต้นะครับเป็นแซกโซโฟนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเอเชียเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดนะฮะอ่ะนะครับผมก็คือแซกโซโฟนเทนเนอร์นะครับเป็นแซกโซโฟนที่ถูกใช้มากในดนตรีแนวแจ๊สนะครับเพราะว่า ก็มีด้วยเรื่องของเสียงของเทนเนอร์จะมีลักษณะที่แบบนุ่มๆอ้วนๆนะครับเป็นระดับในเสียงของ B flat นะครับ แล้วก็จะมีต่ำกว่าแซกโซโฟนอัลโต้และแซกโซโฟนโซปราโนมากเลยในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ ลองจากแซกโซโฟนอัลโต้นะครับเสียงนะฮะโทนเสียงนะครับที่เล่นได้จะอยู่ในโทนของ อัลโต้นะครับถึงเทนเนอร์ถือเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้แทนวิโอลาในประเภทเครื่องเป่าได้แล้วก็เป็นแซกโซโฟนเทนเนอร์ที่น่าจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งของหลายๆคนที่กำลังหัดเล่นนะครับอ่ะ ต่อมาครับผมก็คือบาริโทนแซกนะครับเป็นแซกโซโฟนที่มีขนาดใหญ่มากไม่ถึงใหญ่มากนะเป็นแซกโซโฟนที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ดูหนักนะครับ ก็คือว่ามีความถี่เสียงที่ต่ำแต่ยังสามารถบรรเลงเดี่ยวได้เพราะมีโทนเสียงอยู่ในช่วง โทนเทนเนอร์เบสนะครับก็ อาจจะมีคลิปขออนุญาตจะมีคลิปให้ดูนะครับจะเป็นประมาณนี้ครับผม ครับก็สามารถใช้แทนเชลโลนะครับในวงประเภทเครื่องเป่าและมีราคาค่อนข้างแพงเลยนะครับเพราะว่ามีน้ำหนัก แล้วก็ ในรูปทรงของเขานะครับมันจะแตกต่างกับ แซกโซโฟนที่ผ่านมาเลยนะครับก็จะมีความยาวนะครับแล้วก็จะมี ประมาณ ถึงความยาวนะครับจะอยู่ที่ประมาณถึง7ฟุตเลยนะครับถือว่าเป็น เครื่องที่ยาวมากๆเลยนะครับยาวมันครับอะไรนะครับผมเป็น เบสแซกโซโฟนครับ เป็นระดับเสียงครับอยู่ใน B flat นะครับเป็นแซกโซโฟนที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ มีเสียงต่ำกว่าเทนเนอร์มัน1ชั่วคู่8เลยนะครับโอ้โหจริง1ชั่วคู่ก็คือ ต่ำนะครับต่ำพอสมควรเลยนะฮะเป็นถ้าคือต่ำกว่าบาริโทนแซกก็คือเป็นคู่4นะครับสมบูรณ์เล่นโทนเบสเป็นหลักเลยนะฮะเป็นเหมือนตัว sub อะครับถือเป็นเครื่องที่ใช้แทนเสียงคอนทราเบสในวงประเภทเครื่องเป่าเลยนะครับ ผมมาเป็น สุดท้ายครับเป็นคอนทราเบสนะครับแซกโซโฟนนะครับเป็นเสียงของ B E flat นะครับเป็นเครื่องที่มีขนาดเกี่ยวกับ มีเครื่องมีขนาดเกือบที่จะใหญ่ที่สุดมีความยาวเป็น2เท่าของบาริโทนแจ็คเลยนะครับมีความสูงของเครื่องมากกว่าคนเล็กน้อย มีช่วงเสียงต่ำนะครับกว่าบาริโทนแซก1ช่วงคู่8เลยนะครับก็คือว่าต่ำกว่าเมื่อกี้นะเมื่อกี้ว่าต่ำแล้วนะฮะ ก็คือเป็นเครื่องดนตรีที่พบเห็นได้ยากมากครับเพราะว่า ผลิตกันไม่มากนะครับเพราะว่าเป็นเสียงจะเป็นลักษณะแบบ boozy นะครับมากกว่าจะได้เล่นโน้ตอะไร เพราะความใหญ่ของตัวเครื่องต่อปากด้วยนะครับมันใหญ่เกินที่แบบคนจะเล่นนะครับอะไรเงี้ยครับ ถ้าผมก็คือทั้งหมดของแซกโซโฟนที่ผมมาให้ ความรู้นะครับก็ ขอขอบคุณอาจารย์อะไรด้วยนะครับที่ให้ผมได้รู้เรื่องศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับแซกโซโฟนนะครับแล้วก็เรื่องของผู้ผลิต นะครับผู้ได้เริ่มมาเป็นยังไงครับผมก็ขอบคุณมากครับผมแล้วก็สวัสดีครับ